ใกล้ผม
เราก็อย่ามาใกล้ดิ
เออ
ครับเมื่อกี้เตะเขาทำไมล่ะครับ
เออ
หนีด่านครับเขาจะผลักมาชนผมครับ
อันนี้ครับอากาศสวัสดีครับอ่าสมาชิกด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะฮะทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็ยี่สิบห้านะฮะเวลาห้านาฬิกานะครับ เนี่ย นี่นะฮะ เหตุการณ์สดๆนะครับ เป็นอ่าสภ.บางพลีนะฮะ พี่ดับเครื่องดิดูรถผมหน่อย นี่นะฮะ
พี่อยากถ่ายรบกวนเชิญนอกกลวยได้ไหมครับ
แม่ถ่ายอยู่แล้วครับ
เจ้าที่ขออนุญาตพื้นที่ทำงานหน่อยนะ
เอาเลยฮะเอาเลยตามสบายเลย
นู่นนู่นนู่นพี่นอกกลวยครับนอกกลวย
ตามสบายแล้วตามสบายเลย
แนวกลวยไปแนวกลวยขออนุญาต แนวกลวยแนวกลวย
ตามสบายฮะน้องเจ็บไหมน่ะ โอ้โห เก็บภาพไม่ทันนะเมื่อกี้ เมื่อสักพักนี้ผมเก็บภาพไม่ทันนะครับ นะฮะ ฮะ นี่นะฮะเป็นเขตรับผิดชอบของสภนะครับสบางพลีนะฮะที่ตั้งจุดณตรงนี้นะเขาเรียกว่าอะไรผมไม่ทราบนะ โอ้โห นี่นะฮะ
บอกเขาดิว่าเมา
ไม่ทราบเมาไม่เมาผมไม่รู้
ป่านะครับคนฟุตบาทได้
ผมไม่รู้เมาไม่เมาผมไม่รู้
ถ่ายถ่ายได้ไม่มีปัญหาหรอก
เออ
ได้พี่ไม่ต้องเดินเพ่นพ่านนะ
ทำไปเลยหน้าที่คุณคุณทำไป พี่ถามนี้เขาเขาโดนอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวไปถามเลย เนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นด่านอะไรนะครับผู้คุมด่านไม่มีชื่อนะฮะ เป็นสภ.บางพลีนะฮะ อีด้านหลังนะที่ด้านหลัง ด้านหน้าก็ไม่มี นะครับ ผู้คุมด่านไม่มีนะครับไม่รู้เป็นด่านอะไรนะฮะ นะครับ ตามระเบียบนะในการตั้งด่านนะที่ผมเข้าใจนะของสน.ทองหล่อในการในการทำนะครับนี่นะฮะไม่มีครับ เป็นชุดของหมวกทองทั้งหมดเลยนะครับ ของสภ.บางพลี นะฮะ เป็นชุดหมวกทองนะครับไม่ทราบว่าเป็นด่านอะไรนะฮะแต่ไม่มีป้ายนะผู้คุมด่านไม่มีอะไรเลยนะฮะ นี่นะครับ ไม่มีนะฮะ มีสเกลนะฮะด้านหน้านะครับดูสเกล นะครับอยู่ด้านหน้า นี่นะ เป็นด่านอะไรผมไม่ทราบนะ เห็นไหม อะไร ก็ทำไปหน้าที่พี่หน้าหน้ากองทำไปเลย
ขอนอกเขตกลวยนะครับ ขอเชิญนอกเขตกลวยครับ
ทำไปเลย
อ๋อไม่ใช่ครับผมทำงานของผมนะครับ
ก็ทำไปเลยไง
อันนี้ถือว่าเป็นการก่อกวนนะนี่ผมให้เกียรติแล้วนะครับก็คือเชิญอยู่ตรงนู้นแล้วก็ถ่ายเนาะตั้งด่านไม่มีปัญหา
ก่อกวนแบบไหนครับ เนี่ยผมอยู่รถข้างทางครับไม่มีอะไรครับทันเลยไม่ไป
เอามาเชิญทางนี้ครับ มามาพี่มา พี่อ่ะ
เนี่ย
ทำไมไม่ถ่าย
เออ
พี่ครับไอ้ตรงนั้นไปไม่ได้นะอันนั้นพื้นที่
ทำไมอ่ะ
การของเจ้าหน้าที่นะครับ
ผมไม่ถ่ายบริเวณนั้นนี่
อ่าคุณต้องไปถ่ายข้างหน้านะครับถ่ายตรงด่านนะนะขออนุญาตนะเอา
ผมถ่ายบริเวณนี้แหละ เฮ้ยอย่าไปตัดต้องกับผมดิ
โอ้โหไม่อย่าไม่ต้องอะไรขนาดนั้น
อย่าไปจ้ะนี่นะอันนี้ ท่านท่านจับโต๊ะต้องผมนะ
เอาเลยครับผมผมก็แค่มาเชิญท่านนะครับเชิญไปทางนู้น
นี่นะ
นะ
ไม่
ด่านอะไรครับเนี่ยอ่าด่านป้องกันเหตุทั่วไปครับมันเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะก็จะป้องกันอาชญากรรมเรื่องการเรื่องเมาแล้วขับอะไรพวกนี้นะครับพี่นะ
ท่านถ่ายผมอ่ะ ท่านชื่ออะไรท่านชื่ออะไรท่านชื่ออะไร ฮะ
เอาไป
ชื่ออะไร
เอาไปเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้คุณถ่ายคนอื่นได้แต่คนอื่นถ่ายคุณไม่ได้มันก็ไม่ใช่
ลองสิทธิ์ดิ ฮะ ทำไมอ่ะเอ้ามันมีระบบอยู่พี่ไม่รู้เหรอ
เอาเอาตำรวจก็ต้องถ่ายคุณได้
เอ้านี่คุณละเมิดสิทธิประชาชนหรือเปล่า
อ่ะคุณเนี่ยละเมิดสิทธิคนอื่นหรือเปล่า
เอ้าผมถ่ายท่าน
เอากระถ่ายทอดถ่ายผมแล้วลูกน้องผมก็แค่ถ่ายว่าผมมาเชิญคุณออกไปทางนู้นนะใช่ไหมครับอันนี้ผมมาเชิญคุณใช่ไหมครับนะผมก็ทำหน้าที่ของผมมาเชิญคุณอยู่ตรงนู้นนะครับนะแล้วจะบอกว่าน้องเขาไม่ให้น้องเขาถ่ายคุณ
เอ้า เออ อ่ะลูกลูกน้องท่านเออ ไหนขอลองผมขอลองขอชื่อหน่อยขอชื่อหน่อยขอ
แล้วคุณถ่ายคนอื่นคุณขออนุญาตหรือยัง
ผมชื่อเล็กพ่ออองครับท่านชื่ออะไรครับ
อ่าไปเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับชื่อขอชื่อผมก็ได้ครับณรงค์ศิริชัยครับ
ท่านชื่ออะไร ชื่ออะไร เออ ณรงค์ศรีชัยนะครับวันนี้ผู้กองนะที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะฮะ
ครับผมครับเชิญไป เชิญทางนู้นนะครับไป
เอ้ยผมไม่ไปผมไม่ได้ไปเกะกะท่าน
เชิญแล้วนะ เชิญแล้วนะ ผมเชิญแล้วนะครับพี่นะอ่ะ
ผมไม่ได้เกะกะท่าน
ไปไปเชิญทางนู้นครับไปนะ
ผมไม่ได้เกะกะ
นี่นะครับเขตพื้นที่ผมเขตพื้นที่ผมอยู่ตรงนั้นเอาไปเชิญครับเชิญไปไปไปเชิญเชิญเชิญ
นี่ผมไม่ได้เกะ พี่พี่ทำไปไง บริเวณไหนอ่ะ เดี๋ยวจะจับผม
เอาเชิญเชิญไม่ได้จับเลยไม่ได้จับเลย
อย่าจับเริ่มไม่จับอย่ามาอ้างมันจะไปจับดูมีหลักฐาน
ผู้กอง เออไปไปเชิญเชิญเชิญไปเชิญทางนู้นนะครับเขตไทยเขตมันเนาะ
อย่า เออ ก็ทำไปดิท่านก็ทำไป
คุณทำหน้าที่คุณก็ทำหน้าที่คุณทางนู้นนะครับ
เออก็ใช่ไงทำไปดิครับ
เอามามาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เออเดี๋ยวไม่ได้นะผมไม่ได้ไป
มามาเชิญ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 
คุณคุณค่าเนี่ยอยู่ทางทาง นะเนี่ยดีฟุตบาทนะครับผมไม่ได้ไปยุ่งก่อกวนอะไรเขาเลยนะนี่นะ
อ่าตรงนี้นะ
นี่นะ
ตรงนี้นะห้ามเลยฟุตบาทนะครับ
นี่นะ อ้าวไม่ได้กฎหมายบอกว่าห้ามเขียนห้ามไปนี่ครับ
เอาคุณอันนี้ขอความร่วมมือนะ
อ้าวรู้ไหมดิ
คือคุณจะมาถ่ายมาอะไรผมก็อนุญาต
อ้าว
แต่ต้องเชิญข้างนอกนะครับ
ทำไมต้องข้างนอกอ่ะ
ถ่ายการปฏิบัติหน้าที่ก็เชิญตรงนั้นก็เห็น
เออก็เห็นนี่ไงอยู่บริเวณนี่ไง
นะ เออครับแล้วจะมาก่อกวนอะไรตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ
อ้าวไม่ได้ผม ก่อกวนยังไงท่านหาว่าผมก่อกวนแบบไหน
คือคนอื่นเขาทำงานอยู่
อ้าวผมก่อกวนแบบไหนอ่ะ
นะเนี่ยเนี่ยคือก่อกวนผมก็ไม่ต้องทำงานละต้องมาคุยกับคุณเนี่ย
ฮะ อ้าวผมก่อกวนแบบไหนผมอยู่เฉยอ่ะ
ผมก็แค่มาเชิญคุณไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ถ่ายก็ถ่ายเลยไม่ได้ว่าอะไร
เออ ถ้าทำไปสิไม่ใครว่าอะไร
เออก็คุณก็เชิญทางนู้นไงหน้าที่ใครหน้าที่มัน
เอ้า ก็ถูกต้องไงก็ทำไปดิครับ
ก็เข้าใจนะครับนะ
ก็แต่ถูกต้องก็ทำไปดิ
นี่